นี่นะครับเราก็มาร์กหน้าอยู่ เรามามาร์กหน้าแบบตัวพิจิตอลพิจิตอล นะครับนี่ตอนนี้เราก็ มาร์กหน้า อยู่ แล้วเราไม่รู้จะทำอะไร แล้วเราก็จะมี แล้วเราก็จะเล่าเรื่องให้ผู้ชมฟังอะไร ก็คือ ตอนนั้นอ่ะ อ่ะเริ่มเข้าสู่การเล่าเรื่องกันเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นอ่ะผมอ่ะ ไปกิน เอ่อ เค เอฟ ซี ที่โรบินสัน แล้วทีเนี้ยผมเจอพี่โค้ชนายสิบหมื่น แล้วเนี่ยผมก็ขอถ่ายรูปเขาอะ เนี่ย จริง ไม่เชื่อดูรูปนี้ อ่ะ ทุกคนน่าจะเห็นนะ แล้วเนี่ยผมแล้วน้องผมก็อยากได้รูปบ้าง แล้วน้องผมเลยไปขอถ่ายรูปอีกไม่เชื่อดูรูปนี้ แบบนี้เนี่ยแหละ แล้วทีนี้ ผมก็ตกใจ ว่าเอ้ยเราเจอคนดังนะเว้ยเจอพี่โค้ชนายสิบหมื่นนะเว้ยแล้วผมทีเนี้ยผมก็ไปโพสต์ลงเฟซ แล้วผมก็คิดว่า ในสักครั้งหนึ่งเราต้องเจอเน็ตไอดอลที่ชื่อดัง มากๆเลยอ่ะ อืมจริงจริงจริงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม บ๊ายบายสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะครับก็คือสำหรับนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เจ เอ็ม อี พี โฟร์ ก็ได้นะครับบ๊ายบาย